เปิดบ้านปู มลิกาถูกสงสัยทำไมคนแก่นอนพื้น ปู มลิกากันทองเจอชาวเน็ตถามทำไมบ้านธรรมดาจัง ทั้งที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศ เงินเดือนน้อยหรือเปล่า เจ้าตัวตอบกลับแบบนิ่มๆ แต่กระแทกใจ ชาวเน็ตปรี๊ดแทน บ้านเราลำบากเขาอีก ต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้คนไทยนั้นเกาะติดขอบจอ รอส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแบบสุดๆ ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ทีมวอลเลย์บอลหญิงชุดนี้ที่อยู่ในความสนใจของประชาชน แต่อดีตนักตบลูกยางสาวยุคเจ็ดเซียน อย่างปู มลิกากันทอง ก็มีคนค้นหาประวัติ และชีวิตความเป็นอยู่ปัจจุบันของเธอด้วย ซึ่งจะเห็นได้จากภาพถ่ายในอินสตาแกรมและติ๊กต็อกที่ปูมักจะลงเกี่ยวกับวิถีชีวิตประจำวันในบ้านสวนแบบสบายๆในจังหวัดอ่างทอง กระทั่งมีชาวเน็ตรายหนึ่งตั้งคำถามถึงปูในติ๊กต็อกระบุว่าทำไมบ้านพี่ปูธรรมดาจัง ขอโทษนะคะ ทั้งๆที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศเยอะ เงินเดือนน้อยหรอ ไม่ได้จะว่าจน แต่มันควรใช้ชีวิตแบบสบายค่ะ ซึ่งปู มลิกามีการโพสต์คลิปตอบกลับว่า บ้านหลังนี้เป็นบ้านของแม่ใหญ่ หรือคุณยาย เป็นบ้านที่ปูอยู่มาตั้งแต่เกิด ทุกคนสบายใจที่อยู่แบบนี้ ความสบายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน พอเป็นบ้านที่อยู่มาตั้งแต่ดั้งเดิม ทุกคนในครอบครัวก็อยากอยู่บ้านหลังนี้ ไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะ อยู่แล้วมีความสุขก็พอ นอกจากนี้ค่ะ ปูยังได้เขียนแคปชั่นไว้ในคลิปด้วยว่า เพราะทุกส่วนของบ้านหลังนี้เติมเต็มไปด้วยรัก และความทรงจำที่ดีค่ะ ในขณะที่เพื่อนนักตบลูกยางสาวอย่างกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์ที่มีการเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับชาวเน็ตคนดังกล่าวว่า เอ้า บ้านเราลำบากเขาอีก ไม่รู้จักเศรษฐีอ่างทองซะแล้ว ส่วนรัศมีแขบอกว่า หยุมหัวค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ